วันนี้เรามาทำอะไรพี่หวาน
มีหน้าที่แต่งหน้าทำผม
โอเค
นะคะอย่างอื่นไม่ต้องรู้ค่ะ เป็นดาราคนแรกที่ให้น้องเล็กเนี่ย ทำอาชีพช่างทำผมนะเธอรู้เปล่า
หรอ
ใช
เมื่อ่ไหร่
เออ
เสียงปันปันมาอ่อนตัวทุกครั้งเวลามากอง
มากองตอนเช้านางจะชอบแบบว่า
สวัสดีค่ะ ปันปันเองนะคะ วันนี้ปันมายึดรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็มาติดตามปันปันกับการโปรโมทซีรีส์thejungleที่ตึกแกรมมี่กันทั้งวันเลยนะคะ
แอบตอนนี้เราอยู่กับช่างหน้าช่างผมนะคะ นัดสิบมาสิบสิบเลยค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่หวานพี่หวานไม่ได้บอกน้องเล็กเลย
วันนี้ มีหน้าที่แต่งหน้าทำผม
โอเค
นะคะอย่างอื่นไม่ต้องรู้ค่ะ นะคะน้องเล็กค่ะยายปันถอดชุดให้พี่ปามเขาดูเขาจะได้ดูว่าโอ้โห อยากได้หน้าเข้มนิดนึงแล้วก็พุ่งๆไม่ติดหวาน
คือแบบสวยแกลมกีฬาสี
เป็นเรื่องของช่างหน้าค่ะ ช่างผมไม่ต้องยุ่งค่ะ เริ่มเลยค่ะ เที่ยงต้องเสร็จนะคะ น้องปามเที่ยงต้องเสร็จ
คุณ Hwanjeab เมื่อไหร่จะไปยิมคะ ทุกคนเขาไปกันหมด แต่พูดไปเรื่อยๆกรอกหูไปเรื่อยๆจนกว่าวันหนึ่งคุณจะไป
เมื่อไหร่จะเริ่มออกกำลังกายพี่หวานถ้าพี่หวานเริ่มทำสักแบบ
มันโอ้ย นี่ฉันโดนลุมเหรอ
ใช่
น่ากลัวมาก
สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำติดกันอะไรนะยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่
ยี่สิบเจ็ดวันติดกันแล้วเราจะกลายเป็นนิสัยที่ขาดไม่ได้
วัน ไม่ได้ออกกำลังกาย
เหมือนเราคิดถึงเขาทุกวันนะ
นี่คือเธอสามคนเนี่ยเล่นออกกำลังกายทุกวันเลยเหรอ
ห้าวัน
เออห้าวันต่อว้ายมีเพื่อนแล้ว
แรงมากห้าวัน
ห้าวันเยอะนะ
ไปแบบวิ่งวิ่งมองผู้ชายหล่อ
เบา
<laughs> นั่นคือ point ไม่พูดค่ะเรื่องนี้ไว้ก่อนทำงานก่อนนะคะ วันนี้หญิงบันเธอทำไม่เสร็จก่อนวันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ๆไม่ใช่ทำงานกับพี่หวานก็คือไปแดกก่อน
<laughs> ปานเธอรู้ตัวไหมว่าเธออ่ะเป็นดาราคนแรกที่ให้น้องเล็กเนี่ย ทำอาชีพช่างทำผมนะเธอรู้เปล่า
หรอ
ใช่
เมื่อไหร่
วันที่เราเคยไปถ่ายคอนเทนต์กับแจ็คกี้กับพี่แพงอ่ะ
อ๋อ
วันนั้นน่ะคือวันแรก
วันแรก
ที่พี่เล็กกำลังจะก้าวเข้าสู่อาชีพช่างทำผมและเธอเป็นหัวแรกซึ่งเขาตื่นเต้นมากที่เขาจะได้ทำดาราคนแรกในชีวิตเขาคือ
น้องปันปัน
เนี่ย
เจ๊ตื่นเต้น
จริง
ผมสวยทำผมก็นึกว่าทำมานานแล้วก็
มาก
โซพราวปะ
หนูนะ
เออ
น้องเล็กเล่าความรู้สึกวันนั้นสิวันนั้นรู้สึกไง
นอนไม่หลับ วันนั้นนอนไม่ก่อนนั้นนอนไม่หลับเลยเพราะว่าตื่นเต้นมาก
ที่จะได้จับหัวน้องปันปันและดารามากมาย
ใช่
จนถึงวันนี้เขาเป็นช่างทำผมที่หาตัวหาคิวยากแล้วนะคะน้องปันปัน
เราแน่นหมดเลยคิวแน่นหมดเลยดูสิดูหลอนที่ขโมยสิก็คือแบบหลอนแบบ
แน่น
ดาวแหร
<laughs>
ตอนนี้ก็คือนอนใกล้หน้า อ๋อลูก
อ่ะ เร็วค่ะ ไฟไหม้แล้วค่ะ
ไม่ละหลับแล้ว
มาสิบโมงจะให้ทันไม่ทันแล้วค่ะนี่
ไปไม่ได้
มาตั้งกล้องรอแล้วค่ะ ในขณะที่เรายัง
โอเคนะพร้อม
เยอะผมใส่ต่างหูอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะคะ การโพสท่าของเขาเมื่อกี้ โอ้โห ถ่ายไม่ทัน เออ <laughs> หน้าผมสมัยนี้นะคะ นอกจากแต่งหน้าทำผมแล้วยังเป็นตากล้องอีก มั่นใจค่ะเราสวยค่ะนี่วันนี้นะคะ โทโทลุกนะคะ สวยมาก นี่คือการเรียงตามลำดับไหลป่ะคะเนี่ย
ระดับความสูง
<laughs> แล้วดูรองเท้าแต่ละคน
ความสูงของรองเท้า
โอ้มา อ่ะอยากให้น้องไมค์กับน้องมุกเนี่ยเมาส์ยายปันนิดนึงยายปันห้ามพูดเลยมันจะหนึ่ง
ถ้าปันพูดได้ปุ๊บเราเถียงไม่ทันแล้ว
เราจะไม่ได้พูด
เอออ่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
ไปแรก
เพราะว่าหนึ่งคือจะได้ยินเสียงปันปันมาก่อนตัวทุกครั้งเวลามากอ้ง
มาแล ว เออ
โอ้ยร้อนอ่ะทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย
คือแบบว่าปกติในจริงคือต้องแบบปล่อยผมไงใช่ปะแต่พอขอคัดแป๊บนึง
อ่า
มัดแล้วมัดแล้ว
รวบแล้วก็จะเป็น
สงสารช่างผมเนาะ
จะเป็นคนที่มีพัดลมอยู่ที่คอตลอดเวลาเวลาเข้าฉาก
แกดเจ็ตอันดี
เออ ความสูงด้วยจ้าแป๊บนึงก็เอาออกค่ะแป๊บเดียวเอาออกแป๊บเดียวเอาเข้าใหม่เอาออกอ่ะ
ดูท่าทางดูท่าทางเพื่อนๆอัดอั้นมากเลยอะพูดไม่หยุดเลยอะ
มีอะไรจะเถียงหรือเปล่าล่ะ
ร้อน
จบเห็นไหมจบ
แล้ว location ก็สงสารปันปันมาก เป็น outdoor ทุกคิว แล้วก็เป็นแบบฝุ่นทุกคิว
อืม ก็แบบเวลามีพัดลมมาตอนนี้ว่าให้ปันปันก็ได้นะเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนแบบร้อนไม่แกล้งเนี่ยร้อน
เออให้
มือถอดมาจริงๆ
คือแบบดูไม่น่าหมั่นไส้เลยเพราะว่ามันมันร้อนจริง
ฝากละครฝากละครฝากละครหน่อย
ค่ะอ่ะปันปันเลยดีกว่า
ฝากละครฝากซีรีส์เรื่อง The Jungle ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ออนอยู่ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่กับพระนางนะคะของเรื่อง The Jungle คือจะมีตอนของเธอบ้างชื่อตอนป่ะ
ไม่มี
อ่ะเล่าเรื่องของเธอสองคนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องเรื่องราวของเรา
นี่เป็นนักข่าวแล้วก็คอยจะไปสืบเขาว่าคนนี้เคยทำอะไรไว้หรือเปล่ามี
นักข่าว
ส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับอดีตน้องสาวเราที่เสียชีวิตไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนี่ก็จะไปสืบเขาไปค้นชีวิตเขาหมดเลย
พยายามจะไปเปิดโปงว่า The Jungle เนี่ยคือใคร
อ่ะส่วนณนนท์ล่ะคะรับบทอะไรจ๊ะ
ครับ แล้วบทนานานันฟ้าครับก็จะเป็นแฝดแล้วก็มี
ชาเป็นแฟน
มีคู่พี่พี่มายคู่
พี่ไมค์
คุณ
ปาน
ใช่
ปั่นใช่
แล้วก็จะคู่นี้ก็จะเป็นแบบ feel แบบคู่กัดหน่อยแบบว่าเจอกันก็จะด่ากันตลอดเลย
อ่าใช่กัดกันตลอดแต่ตอนหลังก็
สูตรสำเร็จไงสูตรสำเร็จสูตรสำเร็จละครอืม
ต้องเกลียดกันก่อนเกลียดกันก่อนแป๊บนึงตบตีกันแป๊บนึงตอนหลังก็แบบเออ
อ่ะอยากให้ณนนท์เมาส์ปันดีกว่าวันนี้เมื่อกี้สองสาวเมาส์มาเยอะแล้วไม่เป็นไรเมาส์เลยอยากเมาส์อะไรเมาส์เพราะคนนี้จะไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
เออ นาง energy เยอะอ่ะนาง energy เยอะแล้วก็ชอบแบบมากองตอนเช้านางชอบแบบว่า
ว้ายเหมือนกัน
ไอไอไอตัวนี้ก็จะไอตัวนี้ก็จะไม่ตื่นเช้าไงเป็นคนนอนดึกไงเป็นคนนอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเวลาออกกองก็จะแบบไม่ใช่เวลาสุด
พอนี้ขึ้นนี่ก็จะ
ๆใช่แต่พอแต่พอช่วงพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่ปั๊บนางก็นี่นี่ก็จะ
ดีดแล้ว
ก็
ใช่นี่มาแล้วมันมัน
นี่ก็จะ
มันมีวันหนึ่งที่ถ่ายซีนกลางคืนแบบสี่สี่ทุ่มถึงตีเลยนะ
ใช่ สี่ทุ่มถึงตีสองประมาณนั้น
ตีสองอีเนี่ยสี่ทุ่มอีนี่นั่งอย่างนี้แล้ว เล่นไม่ได้แล้วจำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่นี่ตื่นสุดๆนี่เดินคุยเดินคุยอุ้ย
โอ้ย เดินคุยแบบ
เธออองเราเลย
อุ้ยน้ำไฟน้ำไฟเป็นไงบ้างน้ำไฟโอ้ยโอเคสบายสบายสบายเวลาของเราไงเวลาของเราเราสบายสุด
อองเลย อ๋ออันนี้คือแบบ โอ้ พี่เติ้ลเหมือนเดิมมาจากไม่ได้
ให้เธอมาเอาเขากลับคืนหนึ่งเรื่อง
นั่นนนแล้วเหรอ อืมก็ไม่ไม่ค่อยคุยกับใครโลกส่วนตัวสูงเล่นเกมทั้งวัน
ไม่ได้รู้ตัวสูง
ทุกคนจะพูดอย่างนี้หมดเรื่องนั้นนนเล่นเกมทั้งวันสามสองหนึ่งจะ action แล้วไม่ถือโทรศัพท์ไปสามสองหนึ่งแล้วมันค่อยเก็บ
ในซีนยังเล่นอยู่เลยบางทีอะ
แต่ว่าสามารถทำการแสดงได้
ก็สามารถเก็บ
เขาอาจจะทำการบ้านมาดีไงเธอ
มันก็เข้าต่อได้เลยก็เลยงงๆเหมือนกันว่าเออมันก็ทำได้
เก่งเก่งถือว่าถือว่าดี
ไม่บางทีบางทีก็ตีว่าเออเล่นเกมอยู่แต่ดูหุ้นอยู่เลย
เล่นหุ้นด้วยนะ
เขาไม่เล่นหุ้น
ไม่ได้หุ้นเล่นเกมแต่ว่าแต่ว่าในในบทมันคือดูหุ้นในในในบทมันเป็นมันเป็นเอ่อที่ปรึกษาทางการเงินไงก็แบบว่าตีว่าเอ้ยดูหุ้นอยู่
อ๋อ
เอ้ยเราแค่เราเชื่อทุกอย่างก็ได้หมด
เออไอ้ฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
ครับฝากด้วยนะครับผม The Jungle นะครับเกมรักนักล่าบาร์ลับนะครับทุกวันทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลาสองโมงครึ่งนะครับแล้วก็สี่โมงครึ่งทางวิวครับผมฝากด้วยครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าอะไร
เฉย
อ๋อ
The Jungle ชื่อของกลุ่ม Playboy ที่รวมตัวกันเกือบทุกคืนไง
รวมตัวทำอะไรวะ
ออกล่า กลุ่มผู้ชายหล่อๆและสนุก แต่ละคนก็มีนิสัยเหมือนสัตว์ป่า
ไอ้ฆาตกร
นี้ค่ะอาหารกลางวันของหญิงเขานะคะตัวแค่นี้กินน้องสามอย่างเลยเหรอคะเนี่ย
จุบจิบอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ไข่แดงเธอเจาะไข่แดงเธอกล้าซดไข่แดงให้ฉันดูป่ะเออเออเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
มีพริกด้วย
เร็วเร็ว เป็นไง
อร่อยนะ
อ่ะ ฉันเพิ่งเคยเห็นยายปันกินอะไรแบบนี้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปกติฉันเห็นเธอกินอาหารคลีนตลอด ชื่นใจไหม
อร่อย
มากินข้าวกันเร็วน้องกัน
ไหน
กะเพราต่าง
แต่หมดแล้วนะ
ร้านข้างล่างใช่ไหม
ๆน้องปันมาทำอะไรคะน้องกันวันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายรายการ
รายการว่า
รายการอาร์มแชร์ แล้วก็เมื่อกี้โดนแป้งปะหน้าแบบ โดนทำโทษ
เป็นดูโน โอ้เป็นเกียรติมากนะคะวันนี้น้องกันมาถ่ายรูปน้องปันปันเลย ยายปาล์มเราตกรอบแล้วค่ะเขามีช่างกล้องแบบ เน็ตไอซึ่งน้องกันเป็นคนที่ลงรูปสวยทุกวันเพราะฉะนั้น
วันจริงๆ
อยากให้น้องกันน่ะสอนปันปันโพสโพสท่าก่อน โพสท่าก่อน
ไม่ได้จะสอนไม่เป็นกันไม่รู้อ่ะมันทำได้ เออ
อุ้ยถ้าทางรูปจะดีกว่าพวกเราละ
เยอะ
อ่ะวันนี้ไปสัมภาษณ์อะไรมาบ้างแล้ว
ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์ของ Official เส นะคะ เดี๋ยวเหลือ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Live อีกอันหนึ่ง
ซึ่งตั้งแต่เช้าเรามีแพรว มีข่าวสด แล้วเดี๋ยวก็มีเราพิเศษแล้วก็เดี๋ยวเหลือของ จี เอ็ม เอ็ม อีกหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ อดทนค่ะสู้ๆค่ะ อ่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มนะคะ กับซีรีส์เรื่องอะไรนะคะโปรโมท
The Jungle เกมรักนักล่าบาร์ลับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทัวร์นาเมนต์สื่อกันมากมายในเช้ายันถึงตอนนี้นะคะงั้นฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ ช่างหน้าปานช่างผมน้องเล็กนะคะ อยู่กับเราในเช้ายันมืดขอบคุณมากเลยแล้วเจอกันใหม่
ผมสวยจนถึงตอนนี้
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย